สภาวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาขอเชิญร่วมงาน โครงการพัฒนาเมืองสงขลา เพื่อการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ ถนนนครนอก โรงสีแดงหาดหัวหิน ตำบลบัวยาง อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา ชม ชิม ช็อป และร่วมการเสวนา โครงการพัฒนาเมืองสงขลา เพื่อการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม มิติทางวัฒนธรรม สังคม และเศรษฐกิจ มีการสาธิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ของดีๆทั้ง สิบหก อำเภอในจังหวัดสงขลา อาทิ ข้าวตะตูเกียรติฟั่ง หนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนู เชิดชูอาหารถิ่น ซาลาเปาลูกยักษ์ ข้าวคั่ว ขนมค้างคาว ขนมโจหู ขนมดู ขนมลูกโดน สูตรโบราณ ไข่ครอบ ยำหัวโหนด เคยคั่ว เครื่องแกง ข้าวหลามแม่ทอม ข้าวหลามชักครุฑ น้ำผึ้งแว่น น้ำผึ้งโพรง การปรุงยาแพทย์แผนไทย น้ำตาลสด น้ำสมุนไพร การจักสานภูมิปัญญา การจัดทำลูกปัดโนรา การแกะรูปหนังตะลุง การทำผ้าปาเต๊ะ สนับสนุนการดำเนินงานโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม จังหวัดสงขลา เทศบาลนครสงขลา โรงสีแดงหาดหัวหิน ในงานนี้ก็มีการแสดงจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา อย่าลืม ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ ตั้งแต่เวลา สี่โมงเย็น ถึง สองทุ่ม พบกันที่โรงสีแดงหาดหัวหินนะครับ
มีหลายๆส่วนนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ มามารับประทานกันได้นะครับ ที่สงขลาของเรานะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของข้าวยำนะครับ เป็นส่วนประกอบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ข้าวคั่วนะครับ น้ำเคยนะครับ มะพร้าวนะครับมะพร้าวคั่วนะครับนะแล้วก็ ปลาป่นนะครับนะในส่วนตรงนี้นะครับ ซึ่งสามารถรับประทานได้นะครับ ท่านจะ เอาไปเก็บนะครับ ใส่ตู้เย็นแช่เอาไว้ก็สามารถรับประทานได้เลย ครับ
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 ครับ ข้าวคั่วนะครับส่วนนี้ข้าวคั่วนะครับ เจ้าคั่วนะครับ นะ นะเจ้าคั่วนะครับเอ่อครับแม่ค้าเอ่อยืนถือหน่อยแล้วครับ นะครับซึ่งได้รับ การ ดำเนินการนะครับจากสภาวัฒนธรรม อำเภอหาดใหญ่นะครับนะของตำบลทุ่งตำเสานะครับตำบลทุ่งตำเสานะครับขั้วของตำบลทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่ครับ ก็ ข้าวหลามแม่ทอมนะครับข้าวหลามแม่ทอมนะครับนะข้าวหลามแม่ทอมเนี่ยอยู่ อำเภอบางกล่ำอำเภอบางกล่ำนะครับซึ่งเป็นชุมชนในในกลุ่มของแม่บ้านนะครับที่ดำเนินการกันมานะครับ ในส่วนตรงนี้ครับก็สามารถเก็บรักษาไว้ได้นานนะครับพาไปแช่ตู้เย็นก็ สามารถรับประทานได้ตลอดนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ